ได้เล่นเป็นคนที่สี่
มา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 จิ้งจอก จิ้งจอกคู่ อ่า โครงสร้างนะครับ ตัวเจ็ดสามเซตแอเรียลนะครับผม
Double สิบ สิบ เสี่ยงดวง
ข้ามผ่านไม้เรียลนะก็ไปดูที่เน็ตนะ
แพ้แล้ว
ก็
Double สี่
ดูมันไปตาม
ห้า
นะครับผมนี่แอเรียลนะฮะมีเบิ้ลยิง
Double สิบ
แล้วก็หมวก หมวกสีฟ้า ออฟ โทรโคง
Double หก
ออกออกเกาะ
เลือกดาวได้เลย
หกหกหนึ่ง
จัดงานกลางปี Double สี่
ดาว ก่อนนะฮะ ติดตามรับชมกัน
ตาฉันแล้ว Double หก ตาฉันแล้ว Double สิบสอง
เพชรเยอะๆ
ตาฉันแล้ว เจ็ด
เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ทันแล้วมันชนะกูห้าไปแล้วหาย
เก้า
ตัวกูด่า
Double สิบสอง
ไป
สิบเอ็ด
แบบอีกเลยอ่ะ
Double สิบสอง
ถ้าสี่ชั่วโมงได้รู้อ่ะ
Double สิบสอง เจ๋งอ่ะ
โอ้โหน้องเฟิร์นก็ไม่ได้บินสักหน่อย
คือดาวถูกยึดไปแล้วโคโลนีตาฉันแล้ว
เห็นไหมล่ะ ไม่
Double สอง ตาฉันแล้ว Double สอง ตาฉันแล้ว
เอ็มเข้าไป อย่าให้เบิ้ลต่อนะ
แปด
เฮียไม่เบิ้ล
แปด เก้า
เอา เอ็มมา เอา เอากลับไป
ตาฉันแล้ว
ไม่ เออ
Double สิบสอง ใช้การป้องกันไหม ไม่นะ ยึดดาวได้แล้ว ตาฉันแล้ว เก้า ใช้การป้องกันไหมใช้การป้องกัน
ไม่นะ
ยึดดาวได้แล้ว
อุ้ยเฮีย
แปด
โดนตัดแล้วกู ใช่ผมไม่ทีชนะเพราะนี้ไม่ไม่
เย้คือดาวถูกยึดไปแล้ว สิบ
เออเอ็มดีไหมเฮ้ยเอ็มดีว่ะ เอาเอา
เอาดาวฉันไป
เอาสับเลยสับ เลย มาเอ็มเอ็ม
เอาดาวฉันไป
ไม่ออกด้วย
หก ตาฉันแล้ว
สาม
สาม
ไม่ได้โดนตัดละทีนี้กูยึด
Double สอง เจ๋งอ่ะ
ที่
คือดาวถูกยึดไปแล้ว Double สอง เก้า Double สี่
มีไหมเอ็ม ไม่มีด้วยที่หายละ โอเค
ห้า
ไม่ใช้การ์ดอะไอเวน การ์ดเขาก็มีสินะ
สี่
มันใช้
เหมาดาวฉันไปตาฉันแล้ว
เออ
Double สี่ ตาฉันแล้ว
เออ
Double สิบ ไม่นะ
เนี่ยไม่ฝั่ง
ยึดดาวได้แล้ว
กินเลยโอเคแต่ตัดได้นะ
ตาฉันแล้ว
นะครับ ก็เปลี่ยน เริ่มไป
Double สิบสอง แปด เลือกดาวได้เลย จัดงานกลางปี
เกมเกมเกม
หก
เจอไหม ใช้การ์ดไหม ใช้สิ เออ
เหมาดาวฉันไป
อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ เออ ลงลงลง
สิบ
กิน นั่นแหละ
เจ๋งอ่ะ อืมดาวถูกยึดไปแล้ว
ตาฉันแล้ว
เลือกดาวที่ต้องการเลย